สวัสดีครับผม Yingyong ยอดบัวงามครับวันนี้จะพาแฟนๆพี่น้องญาติบุญทุกท่านนะครับ มาที่วัดบ้านเกิดของผมเองนะครับนั่นคือวัดบ้านโคกโพน ตำบลกันทรารมอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งก็ วัดบ้านผมนี่เป็นวัดที่ร่มรื่นมากๆครับโดยเฉพาะต้นไม้นี่เยอะมากและข้างหน้า ประตูนะครับเข้าวัดก็จะมีหอระฆังที่อลังการ ใหญ่โตเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เดินไปเข้าวัดไปนะครับก็จะมีต้นไม้แบบร่มรื่นจริงๆนะครับที่นี่นะครับเพราะว่า ท่านเจ้าอาวาสท่านชอบมากๆความเป็นธรรมชาติเนี่ยของต้นไม้นะครับ ท่านก็จะปลูกต้นไม้บริเวณรอบวัด รอบศาลา แล้วก็ริมถนนเพื่อที่จะให้วัดของท่าน ที่ท่านอาศัยอยู่เนี่ยท่านจำวัดอยู่เนี่ยครับจะได้ร่มรื่นและญาติโยมที่เข้ามาก็ จะมีบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าท่านเองนั้น มีความใส่ใจในเรื่องของการดูแลวัดอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องต้นไม้นะครับ ต้องบอกว่าสมาธินี่นิ่งมากที่นี่ถ้าใครมานั่งสมาธิที่นี่สบายมากนะครับมีความสุขมากครับ และต่อมานะครับก็จะพาท่านผู้ชมไปพบกับอนาคตแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับในบ้านผมเองนะครับซึ่งก็เป็นการเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ปี 61 ครับนั่นคือสร้างพระนาคปรกนะครับ หน้าตัก 12 เมตรสูง 28 เมตรนะครับ และนี่ก็คือ เต็มไปด้วยพญานาคทั้ง4ตระกูลนะครับนะฮะทั้ง4ตระกูลเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นมุมทางทิศเหนือนะครับนี่ทางทิศเหนือนะครับ ทั้งหมดจะมี3ทิศนะครับทิศเหนือทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันออกที่มีพญานาคนะครับส่วนตรงกลางนั้นก็จะเป็นสระนะครับที่มี บริวารของพญานาคทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ตรงนั้นเลยครับนี่ ส่วนนี้หน้าทางเข้าที่จะเข้าไปใน ไหว้พญานาคพระนาคปรกนะครับก็จะมีพญานาคสีขาวสีเขียวนะครับ ซึ่งตั้งตระหง่านสวยงามมากๆครับ หลังจากนั้นก็จะเดินออกมาข้างหน้านะครับก็จะเห็นนี่นะครับพญานาคองค์ใหญ่นะครับ ข้างหน้าไปนู้นนะครับก็จะเป็นทุ่งนาจะมีฟีลแบบธรรมชาติทุ่งนาเลยครับก็จะมีสะพานเดินในทุ่งนาแบบหลากหลายฟีลมากนะครับอารมณ์ตรงนี้ถือว่าสุดยอดมากครับสวยบรรยากาศดีงามมากครับและส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข้างหน้าองค์พระซึ่งจะมีพญานาค2องค์นะครับองค์ใหญ่มากๆนะครับ นี่คือบรรยากาศของวัดบ้านโคกโพนฮะถ้าใครมีโอกาสแวะมาก็อย่าลืมนะครับมาที่นี่เลยครับ และต่อมาครับนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดก็คือ ปู่หลักซึ่งปู่หลักเนี่ยเมื่อก่อนท่านอยู่ที่ต้นโพนะครับผมเองก็ด้วยความที่เรา ไม่มีที่พึ่งเราก็จุดธูปขอพรท่านอยากเป็นศิลปินดังเหมือนกับ หลายๆท่านนะครับ แต่สุดท้ายท้ายสุดท่านก็ อำนวยอวยชัยให้ผมได้มีชื่อเสียงโด่งดังจนถึงทุกวันนี้ และมาขอพรที่นี่ครับใครอยากมาขอพรเชิญนะครับ ที่วัดบ้านโคกโพน